Map นี้นะครับเป็น map แนว Skibidi ที่ชื่อว่า Bathroom Attack นะครับเราเคยเล่นไปแล้วเป็น map แนวปลดล็อกตัวละครแล้วก็ไปสู้กันไม่ได้เป็น Tower Defense นะฮะ นี่คือ unit ต่างๆที่ใช้ได้ครั้งก่อนที่มาเล่นคือปลดล็อกตัวนี้เจ้า Titan Drillman นะฮะแต่ว่าตอนนี้มีร่างมังกรแล้วด้วยนะครับข้างบนมีเจ้าโซน่ามีเจ้ากาเล็กติกนะครับมีหลายตัวเลยเรียกว่ารวมทุก multiverse อยู่ในนี้แต่ที่จะเข้ามาดูเนี่ยคือมันมีตัวหนึ่งแปลกมากเพิ่งอัปเดตมาใหม่เห็นแล้วน่าสนใจนะครับน่าจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นี่คือไททันหงอคงครับผมไททันไซอิ๋วฮะหงอคงก็มาครับคือมันก็ดูโอเคนะผสมกันได้อย่างลงตัวแป๊บหนึ่งผมปิดเสียงเกมดีกว่าคือเป็น map ที่ไม่มีปุ่มปิดเพลงแล้วปิดอะไรไม่ได้เลยฮะ เสียงเพลงอย่างเยอะ เอาละเจ้าหงอคงนะครับเก็บหัวเจ้าลิงเท่าไหร่ 50,000อ๋อ600คือใช้ได้30นาที แล้วก็มีพวกนี้ด้วยตัวเล็กๆเต็มเลย มี gadget ด้วยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเก็บไม่ยากมั้ง ได้มา 2,000 แล้วอะเคลมมาได้เลยใช่ไหมอันนี้30นาที โลการ์ด30นาทีเดี๋ยวนะที่ได้มาเมื่อกี้คือ กระเป๋าอ๋อนี่ใช้อันนี้30นาที <laughs> ทำไมมัน easy อย่างนี้ นี่คือเจ้าหงอคงนะฮะไททันหงอคงเดี๋ยวนะเอาปืนออกก่อน นี่ใช้ดาบด้วย มือซ้ายเป็นดาบมือขวาเป็นกระบองไปสู้ดูสิ มี2 skill มาอันนี้คือตีปกติตีได้ไหม เฮ้ยตีไม่ได้เหรอ อ๋อต้องใช้อาวุธอ่ะ skill มา skill Q เป็นการ หมุนกระบอง แป๊บเดียวเองอะ หมุนตีตี แล้วก็อ๋อท่าหงอคงเลยครับหวดลงมาฮะ ใช้กระบองตีทั้งคู่ครับนี่ก็กระบองตีหมุนไปเป็นเฮลิคอปเตอร์มี2ท่าแค่นี้เอาละครับจบแล้วฮะสำหรับหงอคงนะครับ <laughs> หวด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 กระโดด ทุบซะเราสามารถ up level ได้ใช่ไหม up level ของหงอคง up ได้ใช้อันนี้อัปเกรดเป็นเลเวล2อัปเกรดใช้101เป็นเลเวล3อ่ะฮะมีเวลาใช้30นาทีโอ้ยเหลือเฟือครับ ใช้จนเบื่อเลยอะหมุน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 คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์หมุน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  เสียดายมีแค่2ท่า ร้านค้าโอนี่อาวุธใหม่ฮะ Dragon Gun เอ้ยปืนมังกร800 Robux มีอัปเกรดไททัน TV Man 2.0 Love อ๋อตัวที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้อ๋ออันนี้ใช้อันนี้ซื้อครับสีเขียวโอ้โหผมมี20เองเหรอ ปลดล็อกใช้ 20,000 เลย มีขายไหมแพงอยู่นะ899 Robux ได้ 10,000 Emerald Diamond ได้ 1,000อันนี้เหรียญได้100,000ขอลองอันนี้หน่อย นี่ Dragon Bundle ปืนมังกร Dragon Gun กับ Axe Dragon นะฮะ นี่ อันนี้คือ Dragon Gun ปืนมังกร ยิงเป็นไฟ ยิงรัวๆได้ยิงเป็นมังกร ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก แล้วก็ Axe Dragon เป็น โอ้ โอ้ดาบสวยดาบสวยดาบกวนอูใช่ไหมอันนี้ ไหนไหนไหนศัตรูอยู่ไหน ตีช้านะ แต่น่าจะแรง นี่ด้วยนี่ด้วยตีแรงอยู่ตีแรงอยู่ นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรอะไรอันนี้จะพุ่งชนจะพุ่งชน หวดไป ใช้ปืนให้คุ้มหน่อยซื้อมา800 Robux หงอคงฮะตอนนี้กลายร่างมาเป็นเหล่า Skibidi นะครับ <laughs> ผสมผสานอย่างลงตัว <laughs> หลุดมาได้ยังไงไม่รู้แต่เข้ากันมาก เมื่อกี้มีตัวอันนี้ 1,000 Robux อัปเกรด Titan TV Man 2.0 Love คือตัวนี้ใช่ไหม สีไม่เหมือนกันอะ ในรูปสีขาว ลองดูหน่อยลองดูหน่อย 1,000 Robux น่าจะใช่แหละตัวเดียวกัน อ๋อกลายร่างให้เรียบร้อยนี่ไง เฮ้ยอาวุธไม่ต้องอาวุธไม่ต้องนี่ Titan TV Man มันไม่น่าจะใช่ไททันนะอันนี้น่าจะเป็น Large TV ตัวไม่ได้ใหญ่มาก แต่มาพร้อมความรักมี2 skill ฮะ มาดูซิ skill อะไรบ้าง พี่สว่านเจาะพื้นอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดมีก่อสร้างอะไรเนี้ยจ้างพี่เขาได้นะครับ พี่เขาถนัดมาก เดินช้าจังเลยเดินช้ามาก เดินช้ามากๆ skill Q เป็นการพุ่งไปด้วยความรักนี่กด E กด E ใช้ปืนยิงปล่อยเลเซอร์ พลังหัวใจ <laughs> โอ้ยหงอคงดีกว่าเยอะ นี่อันนี้คือ skill Q อันนี้คือ skill E ปล่อยพลังหัวใจ แต่ก็แรงอยู่นะ ข้างบนโดนไหมโดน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 คือแต่ละเซิร์ฟก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะแพ้ทั้งหมดเลือดไม่ลดเลยครับเลือดลดน้อยมาก อ๋อ <laughs> LE ไปยิงไปยิงเลเซอร์ไป ปล่อยเลเซอร์ โอ้โห damage <laughs> ไททันนาฬิกา 20,000 เลยนะฮะอันนี้ Titan Drillman แล้วร่างมังกรล่ะ Titan Drillman ร่างมังกรไตรไททันอยู่นี่อัปเกรดโซน่า ซอมบี้สวาน 30,000 40,000 นี่ไง 40,000 เลยเหรอ What เคาน์เตอร์ 30,000 มีร่างมังกรเป็นแมกมาด้วย 40,000 โอ้โห ร่างแมกมาน่าจะมาใหม่อยู่ข้างล่างตรงนี้ <laughs> อยากรู้ว่าจะเก่งไหมเก่งสมคำล่ำลือไหมโอ้โหเหลืออีก20กว่าวิฮะเพื่อนยังสู้ไม่ได้ครับเพื่อนสู้ไม่ผ่านฮะเราจะใช้เวลาที่เหลือนะครับลงไปช่วย Titan Drillman ร่างลาวา มาเลยโอ้บินมาแล้วเหลือ8วิศัตรูเหลือตัวหนึ่ง skill ปล่อยพลังไฟอีกนิดนึงพวกเราสู้พวกเราสู้ ครับผมสู้ไม่ทันครับ <laughs> ไม่อ๋อนี่คือปล่อยลูกบอลไฟเริ่มใหม่ที่ wave 1โอ้โหอุตส่าห์ซื้อมาไหนดู skill ใหม่ซิเมื่อกี้ skill Q นะครับเป็นการ ปล่อยลูกบอลไฟฮะโอ้ โดนทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ยที่หันไป ทางที่หันไปเหมือนจะโดนทุกตัวเลยฮะ ก็ยิงนานอยู่นะ ส่วน skill E เป็นการ กระทืบพื้นฮะ กระทืบพื้น ปล่อยพลังลาวา อันนี้มัน wave แรกไงศัตรูเลยง่าย คือต้องลอง wave หลังๆดู ปล่อยลูกบอลไฟ โดนทุกตัว โดนอย่างทั่วถึง ตรงนู้นก็โดน นี่แต่มันดีอย่างหนึ่งนะฮะ wave แรกๆคือเราฟาร์ม XP ได้ แต่มันก็แค่เหรียญนะมันไม่ใช่ Emerald ไง ปลดล็อก skin หายากๆมันเป็น Emerald เหมือนจะต้องเก็บจากพวก quest อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ยเราไปลองในเซิร์ฟอันนี้ดีกว่า เซิร์ฟที่แบบไปไกลๆแล้วมาลองดูว่าจะสู้เขาได้ไหม ช่วยได้เยอะหรือเปล่าตัวนี้ แต่ดูแล้ว skill เหมือนจะมีประโยชน์เยอะอยู่ โจมตีได้กว้างดี wave 46 ได้อยู่ได้อยู่ มาไกลอยู่ มีประโยชน์มีประโยชน์ช่วยได้เยอะอยู่ โอ้ นี่โดนหลายตัวเลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ cooldown นานไปนิดนึง มันน่าจะใช้ได้ต่อเนื่องนะ เจาะพื้นไปฮะ เลือดเยอะฮะตัวนี้ Rocket Spider เลือดเยอะเลือดเยอะตัวนี้เลือดเยอะเฮ้ยใช้อาวุธด้วยมา ปืนไปยิงไป ปืนมังกรยิงไป skill มาด้วยอ่ะ wave ที่50เตาอบมา บอสครับ skill หน่อย skill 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 เจาะพื้นเจาะพื้นโอ้โหเลือดแทบไม่ลด คือยังไงก็ไม่สามารถแบบสู้ศัตรูได้ง่ายๆอยู่ดีฮะ ถึงแม้จะ skin ไหนก็ตาม จะแพงแค่ไหนก็ตาม damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก ยังไม่ถึงครึ่งเลยอะ100 กว่าวิปล่อยลูกบอลไฟ กระทืบพื้นครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดเดียว ตีไป <laughs> ตีไป กระทืบกระทืบพื้น กระทืบพื้น เอาไปไหนแล้วอะเอาชนะแล้วเหรอชนะแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ย เอาเฮ้ยกลายร่างทำไมไม่เอา กลายร่างคืนไม่เอาร่างนี้ ไม่เอา <laughs> ไม่หยิบได้ไหมอ่ะไอ้ skill บนพื้นอ่ะไปเดินชนโอ้โหอามา60แล้วบอสแล้วครับดิวแมนก็มา ยิงก่อนแล้วกัน รอร่างกลับคืนก่อน บินหลบได้บินหลบได้มาแล้วครับ ตัวจริงมาแล้วไหน ไหนร่างเรา โอ้โห ตัวใหญ่กว่าเราเยอะ นี่แน่ นี่แน่อ่าฮะไททันดิวแมนเจอกับไททันดิวแมนคนละร่างกัน หลบก่อนครับเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวสู้ได้อยู่แล้วดีมากเจ้านาฬิกา หยุดเวลาไว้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  หลบก่อนเจอไททันดิวแมน อีกนิดเดียว กระทืบพื้น กระทืบพื้นเรียบร้อยครับผม เย้ แล้วอันนี้ล่ะอ๋อมี2ตัวนี่ตัวนี้ด้วยเอาอีกแล้ว โอ้โห เพื่อน <laughs> ที่เหลือจัดการเลยนะ ที่เหลือจัดการเลยเพื่อน อัปเกรดหน่อยอัปเกรดหน่อยอัปเกรด1เลเวล2เลเวล อ่ะคืนล่างแล้วโอเคครับ ไปไหนละอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ลูกบอลไฟไป อ่ะฮะโอ้เหลือแค่2คนเองนาฬิกาเร็วนาฬิกาเร็วมาช่วยหน่อย ลบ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 หยุดเวลาหยุดเวลาหยุดเวลากระทืบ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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวเย้ โอเค นี่คือ Titan Drillman นะฮะ ในร่างมังกรลาวานะครับ กับเจ้าหงอคง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ